ผ่านไปเจ็ดชั่วโมง ดูครับ ความซนของเขา ไม่ได้กลัวใครเลย โอ้ย อยู่ยอดอกแม่มึงเลย
ก็อยากให้อยู่นะอยากอยู่นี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 ่อีแม่นี่ไม่นี่อีแม่นี่อยู่เดี๋ยวนะ อีแม่ใจดีนะ อยู่น้ำแน่เฮ้ยบ้านของเขาปั้นนี่แล้ว อันนี้บ้านของเขาปั้นเด้อ ว้าย ยึดแล้วได้ เอ้ยเอ้ยไอ้เนียด ไอ้เนียดอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องเดี๋ยวน้องสวบได้ว้ายนายนี่บ้านเขาปั้นได้นี่ น่าน้องสวบได้นะห้วย อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดน้องแม่น้องสวบได้ดิ มันอยากมันใหญ่แถวว่ามามือเดียวหนึงก็ได้ มามือเดียวก็ใหญ่คักห่วยห่วย มาหอดมือสะแม่ หยุดไปเบิดแล้วไอ้ก็ของน้องนะ น้องก็หยุดเบิดแล้วอันนี้ก็พ่อน้อง อันนั้นก็แม่น้อง เอ้ยเอ้ยก็แบ่งปันในมี ให้น้องน้องสวบได้นี่น้องสวบได้นี่ว้ายของน้องเบิดแล้วน้องยึดเบิดแล้วเอ้ยเนียดก็ยึดแล้ว เออ เห็นบ่ น้องยึดเบิดแล้วได้
นี่ต้องเล่นด้วยกันเข้าใจไหมครับ ห้ามดื้อของน้องกับของเอื้อยนะคือกันเด้อเล่นด้วยกันนะลูกนะ เออ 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 เออไม่ยอมเหรอ
ไม่ยอมแล้วนะน้องมาอยู่ตั้งนานแล้ว น้องมาใหม่บ่ฮอมือยึดไปเบิดเลย ว้ายอืมเออให้เล่นน้ำแน่ขอน้ำแน่ ขอน้ำแน่ให้น้องเล่นน้องยึดเนี่ยน้องก็อยากได้นะบ้านงาม
พี่ทำอะไรฮะเออบ้านทำอะไรพี่น่ะน้องจะยึดหมดแล้วเหรอ ฮะน้องมายังไม่ถึงวันเลยนะลูกน้องจะยึดหมดแล้วโอ้ย
มันยึดเบิดเลยพอมันยึดเบิดเลยมาบ่หอดมือก็ยึดไปเบิดเลย อ่า มันยึดเบิดเลยนะอีนี่อีนี่น้อยเนี่ยมันมาบ่หอดมือเลย ว้ายมันจะหาเหี่ยวอีกแล้วนะแม่แม่มันสิเหี่ยวอีกแล้วนะเนี่ยมันสิเหี่ยวอีกแล้ว ว่าแล้ว
กลัวแล้ว มันสีเหี่ยวอ่ะโอ้ยเสียดเลย ไปไหนแล้ว เออ อยู่ไหนว้ายมันหยุดบอกแล้วบอกแล้วว่าว่าน้องจะฉี่ ว่าอะไร
ไอ้เหี่ยวซื่อๆว้ายเหี่ยวออกแล้วอยากกินข้าวอีกแล้ว
น้องฉี่แล้วแล้วทำไมไม่บอกน้องเฮ้
บอกบ่ทันอีพ่อมันเหี่ยวเลยโอ้ยบอกบ่ทันมันมาคือน้องแล้วมันเหี่ยวใส่บ้าน อ่า
ไปไหนแล้วฮะใครเมื่อกี้เมื่อกี้น้องทำอะไร น้องฉี่ใส่บ้านใช่ไหม อ่าน้องมาน้องมาทุกเจ็ดชั่วโมงเองนะลูกน้องฉี่ใส่บ้านสองครั้งสามครั้งแล้วนะ น้องทำไมทำอย่างนี้น้องทำไมไม่บอกหืมเวลาน้องจะฉี่น้องทำไมไม่บอกลูก
แต่มันมันปวดเหี่ยวนะ
น้องปวดเงาแฮง
มันปวดเหี่ยวแฮงอดบ่อยู่อีพ่ออีพ่ออดบ่อยู่ได้มันหยุ่มบ่อยู่เหี่ยวออกโลด
ไอ้ขี้เดินโอ้ยมาแล้วยึดหมดเลยตีหอดหัวพี่มึง <laughs> โอ้ยยังไม่ถึงวันนะครับทุกคนโอ้ยโคตรป่วนแล้วครับผมไซบีเรียนนี่ป่วนจริงๆนะครับขนาดน้องมาอยู่แค่ยังไม่ถึงวันนะครับ
อยู่พนมนี่แหละ
<laughs> ดูพี่เนทมันออกไปข้างนอกแล้ว
อยู่อยู่พนมนี่แหละไม่
ไอตัวนี้ไปไหนเนี่ยออกไปได้แล้วมุมมีมออกไปข้างนอกไป ไม่มาเล่นข้างในออกข้างนอกลูกไป ดูดิ เนทมัน งอนแล้วมันออกไปข้างนอกแล้วน่ะ
มันจะกัดรีโมทโทรทัศน์ด้วยเนี่ย
เห็นไหม แล้วคอยดูนะครับว่าความสุขส่วนของน้องจะเป็นยังไงในวันต่อไปอีกนะครับผมอันนี้ยังไม่ถึงวันนะครับโอ้โห <laughs> มันก็ขนาดนี้แล้วอ่ะ <laughs> อย่าลืมกดติดตามน้องเขาด้วยนะครับผมก็ว่าความสุขส่วนของน้องจะมีเยอะขนาดไหนนะครับ